มาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองซึ่งเราก็จะเริ่มกินประมาณช่วงนี้นะ วันนี้เราก็สั่งอีกแล้วค่ะสั่งเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันนะคะวันนี้เราสั่งกับไลน์มาเราสั่งเป็น แกงกันมาแล้วเมื่อกี้แม่บ้านคนนี้ก็ต้องมาอย่างเดียวกลัว สรุปว่าวันนี้เราอยู่กับนี่นะคะเหลือใจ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 นะ ชื่อเมนูของเหลือใจนะคะก็คือชื่อเมนูแกง หมี่เกษียรสมุทร นะคะหมี่เกษียรสมุทรนะคะก็เหลือใจเนี่ยเราเคยกินแล้วที่เซนล่านะคะ ก็ที่เขาให้มาก็จะมีหอมเจียวแล้วก็มีวาซาบินะคะที่ให้มามีน้ำเหมือนอารมณ์มันน้ำกะทินะ แล้วก็มีนมให้มาด้วยอ่ะแต่อันนี้มันน่าจะเป็นของแถมพิเศษมั้งของมีน่าสักอย่างหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ช้อนมาด้วยนะคะ สำหรับเมนูนี้ของเหลือใจนะคะอยู่ที่ ถ้วยละ229 บาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะก่อนที่เราจะกินนะคะเราจะต้องทำอะไรคะเราจะต้องบล็อกค่ะ ช่วงนี้ก็จะบล็อกไปสุดๆไปเลยค่ะ เปิดออกไป เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะคะเดี๋ยวก่อนไปฟัง ในถ้วยค่ะ เขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยอันนี้มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ก็เราบอกว่าแยกสีออกมาให้เลยเราแม่มันไม่กินสิ
마법의 성광늪은 아니지만
ไม่เหลือไม่เหลือต้องบอกว่าเหลือใจเนี่ยเขาก็จะขายผักไม่ใช่หมายถึงแบบอาหารที่แบบสุขภาพนิดนึงนะก็จะเป็นอารมณ์แบบผักแล้วก็ปลานะคะ แล้วก็มีหมึกแล้วก็มีแซลมอนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยตรงเส้นอ่ะเขาจะเป็นเส้นหมี่ที่เป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องนะคะเดี๋ยว เราแปลงโฉมมาให้ดู ก็จะมีนะคะเส้นหมี่แล้วก็มีผักนะคะมีคอสมีเลโอนะคะแล้วก็มีอันนี้ปลาซึ่งน่าจะเป็นปลากระพงแล้วก็มีหมึกนะคะ หมึกอะไรไม่รู้แล้วก็มีแซลมอนนะคะ โอเคเริ่มได้นะคะบล็อกไปแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยค่ะปกติอะค่ะเขาก็จะกินกันแบบ เรื่องนี้ใส่นี่ด้วย หอมเจียวนะคะหอมเจียวหอมเจียวนะคะหอมเจียว ตึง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 แกะยากจังวะ แกะยากอีกแล้ว แพงแล้วครับ เรียบร้อยใส่เข้าไป ช่วงนี้เราก็บล็อกยาวเลยนะคะแล้วก็ไปลดอีกทีที่ระยอง นะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับใคร ที่เป็นห่วง ก็ขอบคุณมากก็จะรู้ว่าผมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอารมณ์เหมือนแบบขนมจีนที่มีน้ำกะทิแล้วก็มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอะเอาให้สัมผัสความรู้สึกง่ายๆเราก็จะใส่เข้าไป
100,000년 서서 가는 건 이제
อันนี้มาจากสยามสแควร์วันนะคะ ชื่อ ประมาณนี้ คอ 7 Day เราก็ยังอยู่นะคะเราก็สามารถเริ่มได้เรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวของ week นี้จะเริ่มกันอีกทีน่าจะเป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์นะคะ 7 Day เราจะเริ่มกันอีกทีวันจันทร์นะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำกะทิไปแล้วใช่ไหมคะ
늘 금방 갈 수 있다
ใส่นะคะใส่น้ำเต้าเจี้ยว
썩 가깝지는 않아요
แล้วก็ด้วยเด็กๆเดี๋ยวบนกระทะคืออะไร ใส่น้ำเต้าเจี้ยวยังไงคะ อุ้ยก็เพราะเธอ อันนี้อยากเต้น แค่เส้นแค่น้ำกะทิแค่
마 법의 성 광 늪 은 아니지만
หอมเจียวแค่น้ำเจียวพอแล้ว ดีอร่อยมาก
끝없는 산을 지나 논 을 건너
คิดถึงแล้วก็รอคอยกันเจอกันเหมือนไม่ทันนะ
자 유로 안에 갇혀있는 게 아이러니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대와 나의 기분처럼 종종 홍대 와 여 긴 날씨가 달라.
ตกใจนึกว่ามีคนกรี๊ดอีกนะ ต้นแหน่ ต้นแหน่ดึงมันมาเอาการโอภาษาแนว
나 를 위 해 우산을 챙겨줘. 오늘도 빨 간 버스 타요.
น้ำเต้าเจี้ยวค่ะ เรียกผมเรียกเจียวได้
난 경 기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서예요. 당연히 여기 지 말아
มันไปไหนไม่ได้มึงมันก็ต้องสั่งอะเนาะ
줄래 요.
แล้วทำไมกูไม่ทำดีๆวะเนี่ยฮะ
마법의 성광늪은 아니지만 끝없는 산을 지나 논 을 건너 자유로.
ไปละบ๊ายบาย